ป่ามื้อนั้นกูได้มาโอ้ยว่ะ เห็นบ่ได้ว่ะ
โอ้ย
คนเยอะฟังมันลุกหลายตัวอยู่ได้บ่
โอ้ พอละ ใช่ไหม โอ้ คือแน่มันเต็มมันกินนะ ใช่ไหมมันก็เตะเลยบ่ ไปชมไปชม
ตอกมัดออก ตอกตอกเป็นมัด คือเสียงรถอื้อๆ อยู่ไปมัดเขานี่โอ้
ไต่หุ่น ไต่หุ่น
ตัวของดงบ่
เออ โอ้ ขึ้นมาพี่ช้ำ
มันก็ประดับมันยังบ่
ยังเลย
มันก็ดมก็ไปลักรถอยู่บ่
เออ เฮ้ย สิฮอดพี่สิแห้งกันเนาะ มันอื่นก็ยังมาฮอดอยู่
ฮะ
นี่ยังบ่ฮอดอยู่นะเอ้ย
นี่ได้ภาพก่อน
บ่ วิ่งขึ้นไปทางนั้นน่ะ นอนน่ะ เส้น
ครับ
โอ้ ตายเลยน้องเอ้ย มันกาย เจ้าที่ก่อน
เจ้าสิพัดเอาบอลนี่นะ
บ่แล้ว บ่พัด แค่กระสอบไป
โฮมเดียวเลยบ่
ก็พูดเลย
อันนั้นก็จะออกแล้วมันก็ดี
นี่เนาะ เนาะ เออ
ออกมา
มาบ่ได้ เราก็ชอบมันหรือเพิ่นจะบอกกาก็ได้ อีนาก็ได้
ลอยกระทงบ่แมลงอ่ะ
โอ้ อร่อยมันเล่นมันคือ เอาขอโทษ ชอบน้อยนะกูใช่นะโอ้ เนาะขอโทษพอดีปากกลางเนาะ
นี่มันจะเบะ
มันก็เบะขึ้นมา ขึ้นลงไป มันจะคาดที่บ่ โอ้เฉพาะ อ้าว มันคน ขอโทษ มันคาดกัน เออมาขึ้น ขึ้นแห้งก็
ยังบ่ได้ขึ้นว่าภู
ดอกไฟ
โอ้ โอ้ เดี๋ยว โอ้ย
มันตรกแล้วมันตรก
ใช่บ่ เออให้แอะว่าแงงบ่ บ่ตกบ่ มา ใครก็กินโหดอยู่ ใครก็กินโหด
ไปมา ไปอยู่มา มาดูโคหากันเด้อ ก็ผู้เขานี่ ที่ได้
อ๋อก็
สอบไม่จิก เอาให้เขาไปส่งกระสอบนะเขาพูดนะ
โอ้โห
บักหิวกับตะเบ
เจ้าของเอาไว้แล้ว
เอาไว้ ฟังโค มาลงบอกไปเลย
มันบนคาดโจหน้านะมี
อยู่เนาะ ก็ตก หาเขาก็แค่นั้นก็ดี ไว้บ่มาเกี่ยววัน
หยุด ยังหมดเดียวอยู่
มาเกี่ยวคำมัน คอยขี้ยางพอนะ
นี่พูดกันนี้ยังบ่ได้ยิน
เพราะว่า
ฮะ หยุดในจอยแล้ว
มันหลายผมมันที่ด้วย
กูไปขายขี้ยางฮะนี่ หากูบ่ได้เห็นหัวมวยไปเลยหัวกูไปหาที่นี่บ่
แม่นซะบ่
เราไปก็พูดว่าก็ไป
กูไม่กลัวเยอะแยะงูเลือกเอา โอ้มีเจ้าของ
ฮะแม่นก็
พอพูดนี่เอาไปไว้เพื่อพูดนะ
ไว้นะไว้ตรงนั้นแหละดอนกระพือข้างข้างข้างเข้านี่บ่ได้ขึ้นเล้าเลย ตาที่ล้างหมดเลย มันจะกระชอกเข้าในเหตุนะแม่เหลา มันลงทีโอ้โหตั้งตีนนะเย็บไปอยู่ในนี้ นู้สั้นๆนะ ชอบมันหน่อยจะโผ มา
มันทำนี้
มันนี้จะบอก
อืม จะวนมันกระโชก มันมัดโกนตัวน่ะ
เร็วๆเว้ย
ขวาง
ลีลา
จักตัวเดียวก็ยังแล้วเนาะ
โอ้ย
บอก มาเว้ย มาบัด ม้วนที่ดินม้วนเดียวน้องจัก
โอ้จัก
โอ้ย
เอ้าห้องเดียวเข้าไปจักห้องนั้นน่ะ เข้าไปเขาคือที่รถหันทางที่เขาขึ้นไป
แม่นซะบ่
คือได้เมิดทางเราไปหันน่ะ
เขาเล้าทางนั้นนั่น
สมพ่อจังบ่ได้หลงเนาะ
ได้ของเขา
ฮะ
สมพ่อจังบ่ได้หลงเนาะครูนี่
โอ้ยจากรูปหันหมุนกินหมุนดีมันชื่อ
มันให้เอา
เหมือนกับลูกมือฮาเด้อว่าโยโหดเฮินโหดผีแล้วกึกข้าน มันจะผีแล้วจะอ้างเจ้าหลังผู้กลัวหน่วยไปแล้ว
แม่นซะบ่
เออ
อี
มึงว่ากันขึ้นมึงก็เงี้ยนั่นก็ได้
สมพ่อจังมัน บ่ได้หลงป่าน บักพักเนาะ
หมูป้าฟังชื่อ นี่นี่เนาะ
อืม
โอ้ยหันมันเห็นอยู่แล้วมัน
หมด
ไม่หลง
เอาหมดก็
อืม
แม่นซะบ่ขึ้นไปล่าสุดนี่ก็ยังเห็นอยู่ว่า
ทางขึ้นทางโรยบ่
อืม นั่งถึงจนเป๋ ทั้งห้วยจะเป็นจืด ทางก็หันก็ได้ เอาแต่คือถึงพี่
แต่ก็มักแค่นั้นคือกัน
บริวารผีได้มองมองไปกับเจ้าได้
เอาบนละวี
เหนียวหมดแล้ว
มองเขาว่าโหน
เกาหลีป่ะนี่
อืม
เอาออก นี่เกะกะ โอ้นับเบิ่งจักกระชอบ ฮะ จักชอบแล้ว
นับฮอด10อยู่บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เขาปุก็นับได้
เจ็ดแปดเก้า
ป้าตัวมันสิกว่าเจ้าเขาค้าเจ้าเนาะ
เขาก็ชอบนะ
แม่นจะบอก
เออ
อันเจ้าพ่อค้าแดนเก้าเขาชอบบอก500โต๊ะวันน่ะ
มันยาก
ชอบหวยบุนี้ก็ว่า เอาสอง
เก้าก็โชคได้นางเลย
นะเขาบอก
เออ มันนับรวมเหมือนได้
นับรูปหมดแล้วเข้าโอ้ยโอ้ย
เออ
นับรวมเลยเลย
ก็บ่นับจะบอก
เราก็ยังว่าอยู่ดีมันหันนี่คือนับรวมหมดนะเก้าก็ จะได้หลายอยู่มาเขายังว่าอยู่ดี
ถ้านับรวมหมดได้เก้ากระสอบ
เออ
แต่ถ้ารวมหมดจักสี่กระสอบ
ว่ามันผิดว่าบ่
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เก้าก็ชอบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หาคนเขาพูด
เก้าในมือเจ้า แม่นบ่มา
นี่เลย
เออเก้าในมือเจ้านะ
เก้าตัวนี้
เขาก็สิโก
โคตรจะมอง
เขียนได้ทิพย์นะลืมจะบ่ครับ
เออ
เพิ่นนั่น
ห้อน
เป็นร้อยเพิ่นได้
เขาก็ชอบจุดแม่นกเมื่อกี้นี่ จุดห้อนเนาะ
มือ11มาโป
อืม ทีเดียว ที่เป็นอยู่ ที่เป็นมือเขานี่
เราให้เนี้ยให้ทางไหน
โหแต่ละเนาะมันมือ
ให้เดียวนะ
จักแล้วบักเจ้าครัวแล้ว บักเจ้ากับผู้ดีหมอเกี้ยวว่านนี่แหละวะ
แล้วเขาสบายให้ทางไหนดูครับ
ยัง
มันไม่เกี่ยวนะ
โอ้ยมันตันพ้นจะมันบ่ได้แล้ว
ยัง ยังยัง ไม่เข้ามาหุ่น
นั่นบ่นะ
ก็ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่มันจะเข้ามา
บักเจ้าว่ายังไงก็ได้ กันทีก็แก๊สก็ยังอยู่แถวล่ะ พร้อมก็ลกก็เล็กมัน เขานอนเขาลงมือเดียวเดียว ลงโคตานี่ก็ยังว่าเป็นเตอร์ ชอบนะ
อ๋อ
พอบ่หากระสอบ
เนี่ย
อืม
โอ้มันกายเนาะฮะกระโชกกูดูเอา โอ้ย
มันก็ได้คิดแล้วเนาะ
ฮะก็ได้10แล้วครับ
บ่ได้หากระสอบ
9ตัวนี้มัน11ตัวนี้มัน
เหมือนบ่
ไปเก็บไม้เจ๊พ่อมากินเนี่ยจะปักจะแง่นะ ได้มาไม้ไก่นะ
เดี๋ยวเอาไกลๆได้ถามว่าดิ มันเห็นจะรอดเลย อันนี้นั่น
เห็นลูกเอานะ
ฮะ
เห็นลูกเอานะ
เออ
เนาะ
เฮ้ยว่ะ นี่นะเอาจะรอด กินเหล้าผู้เดียวบ่โอ้มันนั่งกินผู้เดียวแล้วนะพวกโมงเลย
เมาจะบอก
นั่น โอ้มันไปสิเมาเติบแนวมีแนวคนน้อยเห็นไหม
กินผู้เดียวนะ
เออ
มื้อแรงกันความมีบ่ลอยกระทงบ่
โอ้ยจะกี่ไปบ่ไปแล้ว
เป็นร้อมสิงลอยกระทง
บ่ไป เจ๊เชือกไปเกี่ยวเข้าเพิ่ม
จัก มาเลย
บ่
มาก็มีก็ปูเนาะ
ไปบ่ได้แล้วนะ โอ้กว่าเจ้าผู้พา ได้คลิปก็ชอบเพิ่มนะกู
อืม
เอาที่ร้อย ของเพิ่นก็ได้
เก่าก็ชอบ
เขาก็ชอบเพิ่ม
อืม
นี่จะคลิปก็ชอบเพิ่ม
อืม ทีนี้ก็ชอบไม่ใช่ที่เล่นเจ้าข้าวก็ติดก็ชอบนะ
มันนี้คนยังบ่ได้มือนะ มันไม่ลงหลังแข็งราคานะ
โอ้ยล้างจ้ะ
ใช่นะ
พูนขึ้นไปท่าพูน
เอาไว้ข้าง งัด ออกมันนี่นะ โอ้โตะมาแล้ว
ทางไทยจะจ้างลูกเกี่ยว
คนแล้ว วันที่17มื้ออื้อมื้อหื้อนี่แหละ
เดี๋ยวพอจ้างลูกเกี่ยวจะได้
จ้างรถแต่รถลงบ่ได้ ลาดรถมื้อนั้นแต่จะมันแล้วแต่มื้อนั้นแล้ว เขาบ่กล้าลงว่ะ รถผมหยุด ตอนห่วงเช้าอันนี้บ่บอกอันนี้ลงบ่ว่าเช้าห้านะ
ไม่เคย